มันไม่ใช่คุณต้องดูให้มันรู้เห็นว่าเป็นโรคอะไรคุณยิ่งมาเนี่ยเด็กมันก็ยิ่งคิดถึงเข้าใจไหมต้องมาเป็นแฟนคลับกี่คนคุณอะ
คุณพ่อคะ
เป็นล้านแฟนคลับคุณอะเขาจะเป็นโรคนี้ตายหมดคุณรู้ไหม
น้องมาให้กำลังใจน้องลูกนะ
มาให้กำลังใจหรือจะมาทำให้ตายคุณเล่นพามาถึงนี่เลยตายคาเตียงทำไง
ไม่เลยเห็นน้องยิ้มเลยเมื่อกี้น้องยังยิ้มเลยค่ะคุณพ่อนะคุณพ่ออย่าดุน้องสิคะ
มาผมพูดดีๆแล้วเข้าไปอัดกันเข้าไปได้ไงชักโครกผมพังเลยซ่อม มันไม่ได้นะคุณ อะไรนะ
ค่ะ
ผมดูอยู่เรื่องแพ
ผมดูอยู่เรือนแพ
อะไรเหมือนกัน โตฮิโตอะไรอ่ะ เสียเงินซื้อป้ายให้ไปเชียร์ไปเชียร์เชียร์ทำไม ผมเสียเงินเท่าไหร่เขา เอสเอสอ่ะ ฮะเงินเก็บแทนที่จะมารักษาก็ต้องมาตรงนี้คุณเข้าใจใช่ไหม คุณก็ไม่น่าประกวดแล้วคนก็ชอบคุณไง เขาก็ต้องมาเจออย่างเงี้ย แล้วเสียหมามันไม่ต้องเรียน
หมอไม่มี
หมอหมอเนี่ย
เรียนหมอมาเรียนหมอมา พ่อไหวครับพ่อไหวไปแล้ว
อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้ฮะ
รถไปไหน
รถไปไหน
คันไหนอ่ะ
รถคันไหน รถตู้เหรอ รถตู้ใช่ไหม รถอะไรคน
ไปไหมพี่ไปไหม
ดูหน้าลิฟต์ฮะ
แวบเลยคือสงสารน้องเขาหรือยังไงฮะ
คือที่พยายามทำใจนิ่งๆเมื่อวานคือในใจเราแบบว่าแบบ มันค่อนข้างแบบ เครียด มันเครียดตามน้องเขาไปแล้ว แต่ว่าข้างหน้าข้างนอกต้องแสดงออกว่าเราไม่เป็นอะไร เราต้องรู้สึกว่าแบบว่า เราต้องใจดีสู้เสือไว้ไม่ให้น้องคิดมากไม่ให้น้องเขากังวลอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ากลัวน้องเขาแบบว่าจะยิ่งแบบไปกันใหญ่
เนี่ยมันได้เห็นตัวจริงของริทเลยนะว่าตัวจริงเขาเป็นยังไงเนี่ย
กลัวเลือดเหรอฮะกลัวเลือดใช่ไหม
กลัวเลือดครับ
เลือดจางๆก็ไม่เป็นไร
ก็วันนั้นมัน
อะไรจะเป็นหมอ
มันไม่รู้มันไม่กลัววันนั้น
แล้วอาการของการวิ่งชนรถตู้มันบาดเจ็บขนาดไหน
เออ นี่ไงน้องคนนี้ไง
เจ็บใจมากเลย
มาด้วยมาด้วย
เดี๋ยว ตอนที่
น้องเขามาด้วยเมื่อกี้
ตอนนั้นภาพไม่เห็น
อยู่ข้างหน้านั่งอยู่ข้างหน้า
พ่อเขาทะเลาะกับลูกข้างในรถตัวพวกเราอยู่ในห้องน้ำนี่
สิ่งแรกที่ริททำเลยครับริทล็อกประตูห้องน้ำ
กลัวพ่อเปิด
ล็อกไว้ก่อน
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 เลยเพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัย
กล้องเลยหายไปเลยไม่ได้
รอดไป
แล้วพอเปิดมาเจอพ่อปุ๊บฉีกรูปเราทิ้งต่อหน้าเนี่ย
แล้วก็แบบว่าเอ๊ะทำไมพ่อไม่ค่อยมีเหตุผลเลย อันนี้คือดูตามหลักความเป็นจริงนะลูกก็ป่วยขนาดนี้ทำไมพ่อต้องมาอยู่เพราะว่าลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่อันนี้จะเห็นใจลูกอย่างแรก
ได้เห็นแล้วว่ารักแฟนคลับมาก
ตอนที่
แล้วตอนพยายามอุ้มเขาพยายามอุ้ม
ไม่ได้
แหมเห็นภาพข้างหลังก็เกือบเห็นลูกเขาแวว
ความจริงแล้วคือเราจะอุ้มขึ้นแล้วถามว่าอุ้มไหวไหมอุ้มไหวแต่ว่ามันจะมีเสียงบอกว่าไม่ต้องอุ้มคือเขาไม่ได้ให้อุ้ม
ก็เลยวาง
ก็เลยวางลงเพราะว่าจริงๆแล้วน่ะเผื่อผู้ป่วยเขากระดูกหักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คือมันขยับไม่ได้ต้องมีอะไรไม้
ใช่เราก็เลยอึบขึ้นมาแหละก็เลยอึบลง
แล้วขึ้นแล้วแต่อึบลง
กับปึ้ง
นะไปเรื่อยๆถือว่ารักแฟนคลับมากนะครับ
ถือว่ารัก
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามจะช่วยสร้างสีสันในชีวิตของ
ไม่ได้มีเจตนามาล้อคนที่เป็นโรคลูคีเมียนะฮะ
ไม่มี
เราอยากพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยรักแฟนคลับของเขาขนาดไหน
พอ
ได้เห็นแล้ว
พอได้ดูสาระแนวันนี้แล้วแฟนคลับใครอยากป่วยบ้าง
เกิดที่5 วันก็เรียน5 วันเลย
ก็บอกแล้ว
วันอาทิตย์ก็ไม่รู้จะว่างไหม
น้องจะไปเรียนหมอที่นั่น อย่านึกว่าจะรอดเงื้อมือของเราไปได้
จริงเปล่า
รู้ใจกันเองด้วยไม่น่าเลยนะฮะโอเค
นะครับ
นะครับก็ฝากกันไว้นะครับยังไงริทก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิมนะฮะจะยังไงก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ ขอให้เรียนให้จบไวๆแล้วกัน
วันนี้ต้องขอบคุณน้องริทมากครับขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับรายการของเราก็ต้องพบกันใหม่วันหยุดหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูไม่ออกคือเขาเล่นดี